ศิลปินดารากับการที่ถูกคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเป็นของคู่กันค่ะ มีทั้งดีบ้าง มีทั้งไม่ดีบ้าง บางทีเนี่ยเห็นต่างในเรื่องการเมืองก็ถูกโยงไปด่าเรื่องส่วนตัว เรื่องนี้เนี่ยทำเอาพี่อ๋อมสกาวใจทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม วันนี้หอบหลักฐานไปแจ้งความ เพราะว่าถูกเกรียนคลิปเอ่อเกรียนคีย์บอร์ด กล่าวหาว่าเป็นโสเภณีค่ะ
อ้าว
รุนแรงมากทีเดียว แล้วก็ยังบอกอีกว่าสามีของพี่อ๋อมเนี่ยค้ายาเสพติด โอ้โห คุณผู้ชมกล่าวหากันขนาดนี้ เจ้าตัวก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนะคะ ที่สน.ร่มเกล้าในข้อหาหมิ่นประมาท แล้วยอมรับว่าโกรธมากจริงๆ เพราะมันรุนแรงแล้วมันไม่เป็นความจริงเลยนะคะ แต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้แม่อ๋อมเรียกว่าปรี๊ดสุดๆไปเลยค่ะ คือเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาด่ายังไม่พอนะคะ ยังท้าทายอีกด้วยว่าแจ้งความสิ แล้วก็อ้างด้วยนะคะว่าเป็นคนใหญ่คนโตรู้จักตำรวจแล้วก็รัฐมนตรี
โอ้โห
นี่แม่อ๋อมบอกว่าโอเค จัดให้ตามคำเรียกร้องไปฟังกันค่ะ
ก็เก็บหลักฐานรวบรวมข้อมูลมาสักระยะแล้วแหละ
มีอย่างน้อยๆประมาณสี่รายนะครับ
อืม
ที่ที่อยู่ในข่าย
อืม
เป็นกรณีหมิ่นประมาทนะครับ
ใช่ค่ะคำพูดแรงๆอะค่ะหลีเป็นโสเภณี หาว่าสามีเราค้ายาเสพติดเดินแก้ผ้าโชว์สระอีไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเกินไปละ ที่เราต้องมาแจ้งความเนี่ย เพราะว่าคือเขามีการท้าทายเรามา แล้วก็พูดถึงว่าตำรวจจับเขาไม่ได้ด้วย ท่านรัฐมนตรีก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ด้วย เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเจอเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปรึกษากันนะคะ ก็ให้คุ้มกับที่เขาด่าเราอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นหลักล้านอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าจะกี่ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวดูกันว่าเขาว่าเรากี่ครั้ง รับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แต่ว่าจะเอาเงินไปช่วยคนอื่น
เนี่ยพี่อ๋อมเขาก็เลยไปปรึกษาว่าจะให้คุ้มกับที่ด่าเขา
อืม
นั่นแหละคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มไม่อยากให้คิดตรงนั้น เพราะสุดท้ายแล้วคำขอโทษเนี่ยเวลาดาราออกมาฟ้องออกมาแจ้งความอะไรเป็นมันเป็นเงินสดเท่านั้นอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดึงสติกันนิดนึงสื่อโซเชียลมีเดียโอเคมันมีทั้งดีทั้งไม่ดี ข้อดีของมันก็เข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆได้ง่าย แต่ข้อไม่ดีเนี่ยแหละถ้าเราไปคอมเมนต์เขาโดยที่แบบมันเกินไปแบบเนี้ยก็โดนได้เหมือนกัน
ฟ้องได้เป็นล้านนะนี่นะเออ
โอ้ยน่าน่าจะหลายเลยค่ะ
ครับ
นะคะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ